นอกจากพระองค์จะรู้เรื่องของพระองค์เองแล้วยังสามารถรู้ เรื่องของคนอื่นและสัตว์อื่น จนกระทั่งเรื่องของเทวดาอินทร์พรหมยมยักษ์ว่าพวกทั้งหลายเหล่านั้นตายเกิดมาแล้วกี่ภพกี่ชาติ อันนี้เรียกว่าปุพเพนิวาสานุสติญาณ พิจารณาเรื่องนี้จบลงในปฐมยาม แล้วก็พิจารณาการจุติและเกิดของสัตว์ทั้งหลายที่เป็นไปตามอำนาจของกรรม ไอสัตว์ตัวดำดำหน้าปนปนนี่มันเป็น เพราะมันทำกรรมอันใด ตัวที่มันมาเกิดเป็นอีแร้งคอคำแดงๆเนี่ย เมื่อก่อนมันเป็นอะไร มันเป็นพระที่กินเจ หรือกินเจ เจที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เมื่อได้ปฏิบัติแล้วก็เอาความดีอันนี้ไปเที่ยวกล่าวว่าคนอื่น ว่าพระอื่นกินเนื้อกินหนังเป็นแร้งเป็นกาเป็นเสือเป็นสุนัข เพราะบาปกรรมอันนั้นจึงทำให้มาเกิดเป็นอีแร้งตัวนี้ อย่างนี้พระองค์ก็สามารถรู้ได้ พิจารณาเรื่องการจุติและเกิดของสัตว์ทั้งหลายจบลงในปฐมในมัชฌิมยาม เมื่อพิจารณาเรื่องจุติและเกิดของสัตว์ทั้งหลายเพราะเป็นไปตามอำนาจของกรรมจบลงในมัชฌิมยามแล้ว แล้วก็มาพิจารณาเรื่องกิเลสอันเป็นเหตุให้สัตว์ทั้งหลายทำกรรมคือตัวอวิชชา อวิชชาความรู้ไม่จริงเป็นเหตุให้สัตว์ต้องทำกรรมทำกรรมแล้วย่อมได้รับผลของกรรม ได้รับผลของกรรมแล้วก็ต้องเกิดอีกเกิดมาอีกก็อาศัยอวิชชาตัวรู้ไม่จริงนั่นเอง มาเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ทำกรรมดีบ้างชั่วบ้างตามที่ตนเข้าใจทำแล้วก็ได้รับผลของกรรม ตายแล้วก็ไปเกิดเป็นคนเป็นสัตว์เป็นเทวดาอินทร์พรหมยมยักษ์แล้วแต่กรรมจะบันดาลให้เป็นไป กัมมังสเตวิภัชติภาสิทธิว่ากรรมย่อมจำแนกสัตว์ให้เป็นไปต่างๆนั้นเกิดขึ้นตั้งแต่บัดนั้น เมื่อพระองค์ได้พิจารณาอาสวัคยญาณจบลงแล้ว จิตยอมรับสภาพความจริงตามที่รู้เห็น ว่าสิ่งที่เรารู้เราเห็นนี่มันเป็นจริงจริงตามกฎของธรรมชาติ กฎของธรรมชาติการเวียนว่ายตายเกิดคืออนิจจังทุกขังอนัตตา กฎธรรมชาติที่มาปรุงแต่งให้สัตว์ทั้งหลายเป็นไปตามกฎของกรรมมีภพน้อยภพใหญ่ มีจุติและเกิดเป็นอำนาจ ของธรรมชาติคือกรรมเป็นผู้ตกแต่ง แล้วก็กฎของธรรมชาติคือกิเลสย่อมบันดาลให้คนทำดีทำชั่วแล้วก็ได้รับผลของกรรมพระองค์รู้ทั่วถ้วนหมด ในเมื่อรู้แล้วจิตยอมรับสภาพความจริงว่าเป็นเช่นนั้นอรหัตมรรคญาณก็บังเกิดขึ้นในปัจฉิมยาม สามารถขจัดกิเลสน้อยใหญ่ที่มีอยู่ในจิตในใจให้ ขาดสะบั้นไปถึงซึ่งความเป็นผู้บริสุทธิ์โดยสิ้นเชิง พระองค์มีพระสติปัญญาพิจารณารู้ความจริงเป็นพระปัญญาคุณ ความที่ทำตนให้เป็นผู้หมดกิเลสได้เป็นพระปริสุทธิคุณประกอบด้วยพระคุณสองประการ คือพระปัญญาคุณพระปริสุทธิคุณ ตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เองในปัจฉิมยาม จึงได้พระนามว่าอรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พระผู้มีพระภาคเป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิงตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นี่เป็นประวัติแห่งการตรัสรู้ของท่านชายสิทธัตถะ ตั้งแต่เริ่มต้นจนได้ตรัสเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อพระองค์ได้แสดงธรรมโปรดเวไนยสัตว์พระมหากรุณาธิคุณจึงได้บังเกิดขึ้น เมื่อพระมหากรุณาธิคุณบังเกิดขึ้นแล้วพระองค์จึงพร้อมด้วยพระคุณอันยิ่งใหญ่สามประการ คือพระปัญญาคุณพระองค์รู้ดีรู้ชอบด้วยพระองค์เองคือรู้อริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค แล้วเป็นผู้บริสุทธิ์สะอาดปราศจากกิเลสน้อยใหญ่ทั้งหลายทั้งปวงกิเลสน้อยหนึ่งเท่าธุลีไม่ได้มีเหลือติดในพระทัยของพระองค์ พระองค์จึงถึงซึ่งความเป็นผู้บริสุทธิ์สะอาดโดยสิ้นเชิง อันนี้เป็นพระบริสุทธิ์ที่คุณ เมื่อเสด็จไปโปรดสัตว์โปรดเวไนยสัตว์แสดงธรรมให้ภิกษุเบญจวัคคีย์ฟังเป็นต้นจนกระทั่งอวสานแห่งการประกาศศาสนาตลอดเวลาสี่สิบห้าปี อันนี้เป็นพระมหากรุณาธิคุณ ท่านผู้สมบูรณ์ด้วยพระคุณอันยิ่งใหญ่สามประการนี้จึงได้ว่าเป็นสัมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นศาสดาเอกในโลก อันนี้คือความเป็นมาในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า เท่าที่ได้บรรยายมานี้ท่านผู้ฟังพอที่จะจับเข้าได้แล้วกระมัง ว่าท่านชายยึดอะไรเป็นหลักในการปฏิบัติสมาธิครั้งสุดท้ายที่ทำให้พระองค์ได้ตรัสรู้ พระองค์จับลมหายใจ อารมณ์หายใจเป็นอารมณ์จิต เมื่อจิตอยู่กับลมหายใจพระองค์ก็ปล่อยให้อยู่ถ้าจิตความเกิดความคิดพระองค์ก็กำหนดรู้ความคิดถ้าจิตว่างกำหนดรู้ความว่าง พระองค์ให้ลมให้จิตของพระองค์เดินอยู่ที่ลมหายใจความคิดความว่างลมหายใจความคิดความว่าง เดินวนเวียนกันอยู่ที่ตรงนี้จนกระทั่งจิตเกิดความแน่วแน่เข้าสมาธิ แล้วดำเนินไปตามขั้นตอนดังที่กล่าวมาแล้ว อันนี้คือวิถีทางที่ท่านชายสิทธัตถะได้ปฏิบัติมา พุทโธก็ไม่มีสัมมาอรหังก็ไม่มียุบหนอพองหนอก็ไม่มี เพราะพระพุทธเจ้ายังไม่เกิดคำพูดสามคำนี้เป็นคุณสมบัติของพระพุทธเจ้า เมื่อพระพุทธเจ้ายังไม่มีจะเอาคำพูดสามคำนี้ มาจากไหนมาท่อง เพราะฉะนั้นพระองค์ก็จึงต้องอาศัยทำสมาธิตามหลักของธรรมชาติ ธรรมะอันเป็นคำสอนทั้งหลายทั้งปวง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ล้วนเป็นเรื่องของธรรมชาติทางนั้น ศาสนาพุทธเป็นศาสนาธรรมชาติเป็นศาสนาวิทยาศาสตร์ ดังนั้นกุลบุตรผู้มุ่งที่จะปฏิบัติสมาธิภาวนาให้จิตเจริญก้าวหน้า ให้ได้สมาธิให้ได้สติให้ได้ปัญญา ขอได้โปรดรับ ปฏิปทาของท่านชายสิทธัตถะไปเป็นหลักดำเนินการปฏิบัติ คือกำหนดรู้ลมหายใจเป็นเบื้องต้น กำหนดรู้ความคิดเป็นอันดับที่สองกำหนดความรู้ความว่างเป็นอันดับที่สาม แล้วก็ให้จิตวนเวียนวนเวียนอยู่ในลมหายใจความคิดความว่างลมหายใจความคิดความว่าง จนกระทั่งรู้สึกว่าจิตเนี่ยจะไปยึดอันใดอันหนึ่งเดี๋ยวแน่น โดยลำพังของจิตเองที่เราไม่ได้น้อมนึกไป ถ้าจิตไปยึดลมหายใจเป็นหลักก็ได้ชื่อว่าเอาวิตกถึงลมหายใจ มีสติรู้พร้อมอยู่ ถ้าจิตเกิดความคิดแล้วสติไปจ้องอยู่ที่ความคิดไม่ลดละ ก็เรียกว่าความคิดเป็นวิตก ในเมื่อจิตมีวิตกวิจาร กายเบาจิตเบากายสงบจิตสงบเกิดปีติเกิดความสุขก็ดำเนินพระเข้าสมาธิไปตามขั้นตอนดังที่กล่าวมาแล้ว หนูหนูทั้งหลายเป็นนักเรียนนักศึกษา ถ้าหนูเข้าใจในเรื่องการทำสมาธิหนูจะได้ปฏิบัติสมาธิอยู่ทุกขณะจิตทุกลมหายใจ เมื่อเวลาหนูเดินให้มีสตินั่งให้มีสตินอนให้มีสติ ยืนก็ให้มีสติเอาสติลูกเดียว รับทานดื่มทำพูดคิดให้มีสติรู้ตัวอยู่ตลอดเวลา เดินไปเข้าโรงเรียนนึกว่าเราเดินจงกรม นั่งเรียนหนังสือเรากำลังนั่งสมาธิ จะขอแนะวิธีปฏิบัติสมาธิในห้องเรียนซึ่งมันเป็นสิ่งที่ทำง่ายที่สุด เมื่อเรานั่งอยู่ในห้องเรียน เมื่ออาจารย์เดินเข้ามาหน้าห้องท่านจะสอน เราเพ่งสายตาไปที่ตัวอาจารย์ส่งจิตไปอยู่ที่ตัวอาจารย์ ให้สายตาและจิตอยู่ที่อาจารย์ตลอดเวลาเรียนตลอดชั่วโมงเรียน อย่าให้สายตาและจิตไปอื่น เพราะในขณะนั้นอาจารย์ท่านรวมกำลังใจรวมกำลังจิตและวิชาความรู้ จะถ่ายทอดให้เราถ้าเราเอาใจใส่จดจ้อง เราก็ได้รับการถ่ายทอดพลังจิตจากอาจารย์ เราจะได้พลังจิตพลังสติสัมปชัญญะเพิ่มขึ้นทุกทีทุกที แล้วเราจะได้สมาธิอันเป็นอุปกรณ์แก่การศึกษาของเราจนกว่าเราจะเรียนจบเมื่อเราพยายามปฏิบัติต่อเนื่องกันทุกวันทุกวัน เราก็จะได้สมาธิในการเรียนเป็นอย่างดีข้อสังเกต ให้สังเกตดูตัวเองว่าเราจ้องสายตาอยู่ที่อาจารย์อย่างไม่ลดละ จิตก็ไปเพ่งจ้องอยู่ที่ตัวอาจารย์อย่างไม่ลดละ ไม่ยอมไปไหนนั่นได้ชื่อว่าเรากำลังได้สมาธิในการเรียนเป็นเบื้องต้นแล้ว ทีนี้ภายหลังเมื่อเราปฏิบัติต่อเนื่องกันไม่ขาดสาย เมื่อพลังสมาธิพลังสติปัญญาดีขึ้นจิตของเราจะย้อนมาเตรียมพร้อมอยู่ที่ตัวเราเอง เมื่อจิตมาเตรียมพร้อมรู้อยู่ที่จิตของเราเองนี่ เมื่ออาจารย์พูดอะไรให้ฟังพอท่านพูดจบประโยค จิตของเราสามารถจะรู้ล่วงหน้าว่าต่อไปอาจารย์จะพูดอะไร เมื่อเวลาไปสอบพออ่านคำถามจบจิตจะวูบวาบไปนิดหนึ่งคำตอบจะผุดขึ้นมาเขียนเอาเขียนเอาไม่ต้องใช้ความคิด เมื่อก่อนเวลาจะสอบจิตของเราจะบอกว่าดูหนังสือเล่มนั้นจากหน้านั้นไปถึงหน้านั้น ข้อศอกจะออกกันที่ตรงนี้ แล้วเสร็จแล้วมันจะออกมาตามที่จิตบอก การทำสมาธิแบบนี้ของนักเรียนนักศึกษาทั้งหลายมีผู้ทำสำเร็จมาหลายคนแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราเข้าใจในการทำสมาธิ วิธีการกว้างๆหน่อย เราสามารถที่จะทำสมาธิได้ตลอดเวลา ยืนเดินนั่งนอนรับทานดื่มทำพูดคิดเป็นอารมณ์จิตให้มีสติกำหนดตามรู้ตลอดเวลา ได้ชื่อว่าเป็นการฝึกสมาธิภาวนา การฝึกสมาธิแบบนี้ มีข้อที่ควรจะยึดเป็นหลักปฏิบัติอยู่อย่างหนึ่ง เวลาเรานอนลงไปจิตของเราคิดอะไรปล่อยให้คิดไป ตามปกติของคนมีความรู้ มีงานทำ หรือมีสิ่งที่รับผิดชอบกว้างขวาง ในเมื่อนอนลงไปจะหลับทันทีเป็นไปไม่ได้ นอนลงไปแล้วจิตมันต้องคิดโน่นคิดนี่ แต่พระท่านสอนอย่าปอย่าอย่าคิด อย่าไปคิดมัน แต่หลวงพ่อจะขอแนะนำว่าถ้าจิตของเรามีความคิดปล่อยให้มันคิดไป มันจะคิดเรื่องบาปเรื่องบุญเรื่องกุศลเรื่องอกุศลเรื่องดีเรื่องชั่วเรื่องโลกเรื่องธรรม เจ้าหนุ่มแม่มันจะไปแอบขโมยลูกสาวใครอยู่ก็ช่างมัน เจ้าสาวมันจะอาจจะแอบไปชอบลูกชายของใครช่างมันปล่อยมันไป แต่ข้อสำคัญให้มีสติกำหนดตามรู้มันไปทุกขณะจิต ทีแรกมันอาจจะสับสนแต่เราพยายามฝึกอบรมทุกวันทุกวัน เพราะมันไม่ได้เหน็ดเหนื่อยอะไรเพียงแต่กำหนดจิตให้มีสติตามรู้อยู่เท่านั้น ในเมื่อเราปฏิบัติต่อเนื่องกันทุกวันทุกวันในเมื่อคล่องตัวชำนิชำนาญ หนักๆเข้าเราจะรู้สึกว่ามีอาการเพลิดเพลินไปกับความคิด เกิดในกายเบาจิตเบากายสงบจิตสงบ กายเบากายสงบได้กายวิเวก จิตเบาจิตสงบได้จิตวิเวก แล้วจิตก็มีปีติมีความสุข เข้าไปสู่ความเป็นหนึ่ง เสวยความสุขอันเกิดแต่ปีติอยู่ในสมาธิตลอดเวลา กิเลสความยินดียินร้ายไม่มีจิตเป็นกลาง ก็ได้อุปธิวิเวก นี่ถ้าปฏิบัติต่อเนื่องกันแล้วจิตมันจะเป็นไปอย่างนี้ แล้วในที่สุดเมื่อเกิดหลับลง จิตจะวิ่งเข้าสู่สมาธินิ่งสว่างรู้ตื่นเบิกบาน เหมือนกับเรานอนไม่หลับทั้งคืน แต่ว่าตื่นขึ้นมาแล้วไม่เมื่อยไม่เพลีย เพราะในขณะที่จิตมีสมาธินั้นประสิทธิภาพของสมาธิหรือพลังจิต สามารถทำให้เลือดลมในกายของเราหมุนเวียนได้สะดวกสบายอย่างคล่องแคล่ว แต่ส่วนกายนั่นหลับสบายแต่จิตตื่นอยู่ แต่ไม่รับรู้อารมณ์ภายนอก หรือในบางครั้งบางทีปัญหางานการต่างๆที่เราแก้ไม่ตกในตอนกลางวัน พอจิตได้สมาธิแล้วมันจะวิ่งเข้าไปเป็นอารมณ์ จิตจะทำหน้าที่พิจารณาแก้ไขปัญหานั้นๆมีลักษณะเหมือนกับนอนหลับแล้วฝันไปแต่ว่าแก้ปัญหาตก นี่ถ้าใครทำสมาธิให้จิตสงบได้ในขณะที่นอน เป็นดีวิเศษที่สุด มีผู้ทำได้ อย่างเราเรานี่จะทำได้ไหมทำได้ถ้าพยายามทำจริง ตามที่กล่าวมาทั้งหมดนี้เป็นหลักการบำเพ็ญสมาธิตามหลักของธรรมชาติ จิตก็เป็นธาตุรู้โดยธรรมชาติลมหายใจหรืออารมณ์จิตก็เป็นอารมณ์ของจิตโดยธรรมชาติ เมื่อเรามากำหนดรู้ยืนเดินนั่งนอนรับทานดื่มทำพูดคิดทุกขณะจิตทุกลมหายใจ เราจะได้สมาธิมีพลังงานสนับสนุนกิจการอันเป็นเรื่องชีวิตประจำวัน เมื่อเราได้สมาธิดีแล้วเพราะการปฏิบัติแบบนี้ ถ้าเป็นนักศึกษาจะทำให้เรารักเรียน ถ้าเป็นพ่อเป็นแม่จะมีความเมตตาสงสาร ถ้าเป็นลูกเป็นเต้าจะมีความรักความเคารพ ในบิดามารดาของตนมีความซื่อสัตย์สุจริตตรงไปตรงมา ถ้าเป็นสามีภรรยาจะมีความ ซื่อสัตย์สุจริตต่อกันจะเพิ่มความรักกันมากขึ้น แต่ความรักจะกลายเป็นความเมตตาปราณี ไม่ใช่ความรักแบบกิเลสตัณหา เราอยู่ได้ด้วยกัน ได้โดยไม่หวาดระแวง หรือไม่ระแวงใจซึ่งกันและกัน ครอบครัวการครองชีพของเราก็มีความสุข นักศึกษาก็จะได้พลังจิตพลังใจสนับสนุนการเรียน เมื่อเรียนจบมาแล้วไปทำงานสมาธิอันนี้เรายังจะนำไปใช้เป็นประโยชน์แก่การทำงาน การบำเพ็ญสมาธิภาวนาเป็นการบริหารสุขภาพกายสุขภาพจิต ให้มีความสุขสมบูรณ์ด้วยพลานามัย เพราะอาศัยพลังจิตอันนี้ทำให้สุขภาพกายดีมีความสุขร่างกายแข็งแรงเกิดพลังงาน ทีนี้ส่วนสุขภาพจิตนั้นจะสามารถต่อสู้กับเหตุการณ์ในสิ่งแวดล้อม รับรู้อารมณ์โดยอิสระไม่ตกเป็นทาสแห่งอารมณ์นั้นๆแล้วหัวคิดสติปัญญาของเราจะเฉียบแหลมคิดอะไรก็สำเร็จทะลุปลุกโปร่ง เช่นเดียวกันกับท่านดอกเตอร์อาจองค์อาศัยสมาธิคิดสร้างเครื่องคอมพิวเตอร์ หรือเครื่องฟังเสียงไปติดจรวดจะลงดาวพระอังคารท่านสำเร็จมาได้ด้วยพลังของสมาธิ เพราะฉะนั้นนักบำเพ็ญสมาธิทั้งหลายอย่าไปเข้าใจวิธีการให้มันแคบเกินไป